โอเค สวัสดี โอเค สวัสดีครับผมก็ตอนนี้เราอยู่กันในเกม Cold Massacre ครับ แล้วก็แบบว่า คือเราจะมาตามหาฉากจบแบบว่าฉากจบอื่นๆ ที่นอกจากฉากจบที่เราเจอใน part แรก โอเค เดี๋ยวไม่เสียเวลาเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า ตาม step เดิมนะ เรารู้เนื้อเรื่องกันไปแล้วก็คือรอดนี่ชายผู้ชายไม่ได้ดิต้องใช้คำว่า boy ไอ้ชายก็ได้ไอ้ชายที่เบื่อโลกนะครับผมสังคมมันเหลี่ยมเลยหนีมาอยู่บ้านนอกคอกนาดีกว่านะครับผมก็ไม่เชิงว่าคอกนานะแม่งอยู่บนภูเขาเลยนะอยู่ในที่รกร้างด้วยนะครับทำไมผมรู้ว่าเป็นที่รกร้างเพราะว่าใน part ที่แล้วเราอ่าได้เราได้ฉากจบหนึ่งน่าจะเป็น ending ทูนะที่เราไปใช้คอมพิวเตอร์เพื่อสื่อสารกับคนภายนอกนะครับผมเพื่อให้เขามาช่วยเรานะครับแต่สุดท้ายเขาก็มาไม่เจออะไรนะครับผมแล้วก็กลับไปซึ่งในระหว่างบทสนทนาที่เราขอความช่วยเหลือเนี่ยมันจะมีบทสนทนาที่อ่าบอกบอกว่าคุณอยู่ในที่รกร้างมากเลยผมจะไปให้ได้เร็วที่สุดเท่าที่ผมจะทำไปได้นะครับซึ่งผมก็เลยรู้ว่าอ๋อเราอยู่ในที่รกร้างก็คือหมู่บ้านร้างนั่นแหละเพราะว่าคนอื่นตายหาหมดแล้วครับโดนผีปักเป้าฆ่านะซึ่งผมก็ไม่เข้าใจรอดนี่นะครับที่ดีๆมีอยู่มาอยู่ที่รกร้างผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันโอเคเราต้องเจ็ดเจ็ดเจ็ดสามเมื่อกี้เราต้องไปที่เอ่อห้องอุปกรณ์ครับโอเคเจ็ดเจ็ดสามเข้าได้ไปเลยซึ่งเอ่อ ending เนี่ยที่ผมต้องการก็คือผมอยากเอ่อแบบว่าผมอยากจะได้ฉากจบแบบว่าขับรถหนีอ่ะเข้าใจปะเออผมอยากได้ฉากจบขับรถหนีนะครับซึ่งเดี๋ยวเราไปเอาถังน้ำมันไปใส่ก่อนอ่ะเราได้ถังน้ำมันแล้วเราวิ่งเลยตอนนี้ผียังไม่มาไฟยังไม่ดับถ้าไฟดับแปลว่าผีมาแล้วนะแต่ตอนนี้ไฟยังสว่างแววเลยแจ๋วจัดนี่ไงคนบ้าแล้วเอาถังน้ำมันมาวางไว้ตรงนี้นะฮะผมก็งงเหมือนกันไม่เข้าใจ <laughs> คนยังไงเอาถังน้ำมันมาวางไว้แถวสนามเด็กเล่นซึ่งเราต้องไปเอาแล้วก็ขี่แล้วก็ไปเปิดล็อกเกอร์ที่บ้านเรานะครับแล้วก็เพราะว่าในล็อกเกอร์มันมีถังน้ำมันอยู่นะครับแล้วก็ที่อ่า comm center นะครับก็คือไอ้กุญแจทองนั่นแหละอันนั้นแหละกุญแจของ comm center นะฮะซึ่งจะเป็นกระท่อมที่มีไม่ใช่กระท่อมเป็นบ้านที่มีคอมพิวเตอร์นะครับ locker key โอเคไปไปที่ locker key กันดีกว่าอ่าซึ่งผมคิดว่าสไตล์ของผมเนี่ยถ้าเกิดจะ cast เกมเนี่ยผมคงจะเป็นสไตล์แบบถ้าเกิดใครสงสัยว่าเป็นเฮ้ยมันเรียกสไตล์อะไรผมเป็นสไตล์แบบรวดเร็วทันใจนะฮะไม่ยืดอึดอัดนะผมจะกระชับ gameplay ให้ได้มากที่สุดนะครับผมผมรู้ว่าพวกคุณไม่ชอบดูอะไรนานๆใช่ไหมล่ะถ้าเกิดว่าคุณไม่ใช่สายเสพในเรื่องหรือว่าแบบนั่งทำงานเพลินๆแล้วก็เสียงอะไรเมื่อกี้จึกๆเกม delay เลย sound delay โอเคเราจะเดินเพื่อ save stamina ครับวิ่งนิดหน่อยเพื่อความเร็วซึ่งที่ผมอ่านไอตัวตอนเริ่มเกมเนี่ยเหมือนกับว่าอยู่ข้างนอกเราจะเสียเลือดนะครับต้องอยู่ภายในสิ่งก่อสร้างเออหรือว่าสถานที่ที่มันมีไฟนะครับซึ่งไฟไหนวะก็น่าจะเป็นไอเต้าฟืนตัวนี้นะครับผมแต่ผมไม่ใช้อ่ะเราสามารถไปฮิวได้นะที่ตรงฟืนแต่ผมยังครับผม gameplay ผมเกมเร็วครับผม speedrun comm center key โอเคเราเดี๋ยวเราไปที่ comm center key กันมันอยู่นู่นเลยฝั่งขวาสุดของ map เลยอันนี้คือ map เออว้าย ตกใจมากเล็กน้อยเป็นพิธีนะครับผม เมื่อกี้เป็นการแสดงนะ ไม่ได้ตกใจไม่ได้ตกใจ เป็นแบบการแสดงล้วนๆเลยเมื่อกี้ แบบถ้าเราเล่นเกมผีแล้วมันไม่ตกใจมันก็ไม่สนุกถูกไหม ผมไม่ได้โกหก ดูจากหน้าก็รู้ เอ้ย เสียงระฆัง ไปลูก เหมือนว่าเกมนี้จะมีหลาย เฮ้ย ไอ้เหี้ยยังไงวะเนี่ย โอ้โห เปิดมาใส่กันเลยอะ ทางไหนวะ ทางนี้ เปิดมาไม่พูดไม่จาใส่กันเลยนะ เหี้ย ถามยังกับยูโฟ ถามยังกับ นายดูหนังโฟคิงมากไปหรือเปล่าเนี่ย เจอหน้ากันก็จะมีดใส่กันเลย <laughs> โอ้ my gosh เปิดประตูมาเอามีดจ้วงเลย เอาเฮ้ย เราต้องเอาถังน้ำมันไปใส่ตรงนู้น ลืม เดินมาทำไมเนี่ยตาย ไป อี รอดไหม รอด ต้องรอด อ่ะ รอด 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 ไง อันนี้น่าเป็น good ending หรือเปล่า อ้าว หืม โอ้โห เรียบร้อยครับ bad ending เหนื่อยจิตเหนื่อยใจเลยนะครับ ฉากจบที่หนึ่ง bad ending โอเค เดี๋ยวเราเจอกันในฉากจบต่อไปแล้วกัน
เข้าไปในโฟลเดอร์โฟลเดอร์แล้วพอเข้ามาในโฟลเดอร์มันมีโฟลเดอร์หนึ่ง
โอเค อีก ending หนึ่ง
ที่เป็นชื่อของภรรยาเว้ยสามีก็เลยกดเข้าไปโฟลเด่อร์นั้นแล้วมันก็มีตึ้งเป็นโฟลเดอร์ล็อกก็
เอ อ สองสามแปด โอเค อีก ending หนึ่งนะ สองสามแปด เดี๋ยว เหมือนผมจะเห็น trap อยู่ตรงแถวๆ generator นะครับผม ซึ่งก็ไม่รู้มันเอาไว้ทำอะไร เดี๋ยวเราจะไปดูสักหน่อยว่ามันเอาไว้ทำอะไรนะครับ <laughs> เหมือนเราจะได้เอาคืนฆาตกรเลยนะฮะ โอเค ผมขอเข้าห้องนี้ก่อนเพื่อเป็นการคั่นเวลาให้มันมืดเร็วๆนะครับ ฆาตกรครับเล่นผมที ผมอยากโดนเล่นนะครับ อ้าว นี่มันแป๊บเดียวเองไม่เห็นมืดเลย เราถังน้ำมันไปใส่ generator ได้นะครับ Please E to use อ่า นี่ไง สอง สาม ต้องเอาสี่ถังมาใส่ เก็บของดีไปด้วย trap กล่องเพลงไว้ทำอะไรไม่รู้นะ trap นี่แหละของดี กด E เพื่อใช้แน่นอน เดี๋ยวฆาตกรโดนผมเล่นแน่นอนนะครับผม ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวจำไม่ได้โค้ดมันอะไรวะ ดูโค้ดก่อนไปดูโค้ดก่อนไปดูโค้ดก่อน จับโค้ดไม่ได้ ถ้าไฟดับแปลว่าไอ้เจ้าตัวของเอ่อไอ้เจ้าตัวของฆาตกรมันจะอยู่ที่ห้องอ่า เจเดคารีนะครับผมสองสามแปดใช่ไหมผมอ่านชื่อห้องถูกหรือเปล่าไม่รู้แต่แต่เราจะไปที่ห้อง อืมเขาเรียกว่าห้องอะไรอะ เจ็ดสามแปดแล้วเมื่อกี้เราต้องไปที่ห้องเจ็ดสามแปด ไม่ใช่เราต้องไปที่ห้องข้างล่างนะครับไม่ใช่ห้องเป็นบ้านเออ เนี่ยเป็นบ้านเพราะว่าฆาตกรมันจะวนเวียนอยู่แถวกลางๆก่อน สอง สาม แปดไป killer มันจะวนเวียนอยู่ที่ห้องข้างล่างก่อนนะครับเอ้ยอยู่แถวกลางๆซึ่งเอาไงดี ไม่วะ ผมจะไปจับ killer ด้วย trap ของเรานะครับ มา killer จ้ะ press F to active เพื่อกระตุ้น bear trap โอเค อ่ามา killer <laughs> เล่นไปเยอะเราอะฮะทำคนอื่นไปเยอะอะมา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 เร็วมาเร็วมาเร็ว อยู่ไหนอยู่ไหนจ๊ะเออนายอยู่นี่เองเหรอ มาเร็ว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  killer เลอร์ เรียบร้อยอ่ะโหเป็นไงล่ะ killer โดน โดน ending five ก็มาดิฮะ killer ครับ นายเข้าใจปะ killer คือแบบนายอ่อนน่ะนายแบบเราเราแค่ไม่อยากเล่นนายเฉยไอ้ก็เชื่ออยู่ด้วยนะฮะ เออฉันเดาว่าคงนายคงจะไม่อยากอธิบายเกี่ยวกับเรื่องนี้นะ นายอยู่ที่ นี่คนเดียวในห้าสิบกิโลเมตร radius ก็คืออารมณ์ประมาณแบบห่างจากในเมืองห้าสิบกิโลเมตรอยู่ที่คนเดียวเหรอ เอ่อก็ไม่ใช่อย่างนั้นละ <laughs> not only ก็ไม่ได้อยู่คนเดียว <laughs> อยู่กับฆาตกรนะครับเออนายยืนอยู่ข้างๆอ่าร่างนี้โอเคที่ดีเขียนว่าอะไรวะนายเป็นคนเดียวที่เอ่อกาง trap ออกใช่ไหมเป็นคนวาง trap ใช่ไหมเอ่อเอ่อคุณอยากจะพูดอะไรอีกหรือเปล่าคุณอยากจะเล่าทั้งหมดไหมอย่างเงี้ยเหรอพระเอกแล้วตอบว่าไม่ตำรวจสรุปเราจับ killer ได้แล้วก็เราสามารถเรียกตำรวจมาได้ด้วย <laughs> เราเรียกตำรวจมาจับ killer ได้แล้วทำไมไม่เรียกมาตั้งแต่แรก ฮะไม่เรียกมาแต่แรก ไม่เข้าใจว่ะเอ้าอันนี้ก็ bad ending เหรอเอ้าเราโดนจับแทนเหรอ อะไรวะ มัน bad ending ตรงไหนเนี่ย เหมือนเกมนี้จะไม่มี good ending หรือเปล่านะ ผมคิดว่าเกมนี้คงจะไม่มี good ending ใช่ไหมล่ะ โอเค เดี๋ยวเรามาต่อกันอีกสัก ending แล้วกันนะครับผม ผมว่ามันต้องมีอีก ending หนึ่งแน่นอนครับ ที่ใช้คอมพิวเตอร์เหมือนกันแต่จะเป็นจุดจบคนละแบบไอ้ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันครับรอรอไฟดับรอไฟดับอ่ะดับแล้วโอเค generator ทำงานเครื่อง จริงๆใช่ไหม ลองดูเผื่อจะได้ฉากจบที่แตกต่างออกไปขอฉากจบแตกต่างออกไปฮัลโหลมีใครอยู่นั่นไหมไปไปไปเร็ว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 มันก็พูดเหมือนเดิมเลยแต่ขอแบบฉากจบที่มันแตกต่างคือเราก็ได้รู้รูปพรรณสันขานของ killer นะเพราะว่าเอ่อ killer มันมีผิวสีเทาแขนยาวแล้วก็ใส่หน้ากากที่เหมือนกับจะเปิดคือไงวะหน้ากากที่มันกับจะเปิดเร็วเร็วเร็วอยากเห็น ending แล้วอ้าวคิดเฉยคนมาช่วยพระเอกเราเดินมาอ้าวเฮียแล้วเอาไงต่อเรียบร้อยครับสวบแองโดนสวบเรียบร้อยเลย ending สามโอเคครับถ้าเกิดใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะครับเจอกันคลิปหน้า bye bye ครับผมเอกไม่โอ้ยเศร้าพระเอกตาย
Here we go. Give it a hundred, never nothing less. Here we go. We coming, you already know the rest. Here we go. We never settle 'cause we know it best. Here we go. Who gonna test? Leave you out of. Here we go. Give it a hundred, never nothing less. Here we go. We come.